สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่กับรถยนต์คันนี้ครับ The New BYD เอ็ม ซิก ครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้า หก ที่นั่งคันแรก ๆ ที่มาถึงไทยเลยนะครับอาจจะไม่ใช่คันแรกแต่ว่าผมว่าคนหลายคนน่าจะรอตัวนี้นะเพราะว่าราคาดีมากนะครับแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยให้มาจัดเต็มมากเลยนะครับผมว่าคันนี้เนี่ยเน้นสำหรับคนที่ไม่ได้เน้นสไตล์ที่แบบว่าเท่มากหรือว่าหน้าตาดีมากนะครับเน้นการใช้งานมากกว่าซึ่งคันนี้ผมว่าตอบโจทย์มากๆเพราะดูหน้าตามันก็ไม่ได้แบบว่าว้าวอะไรมากนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัว Dynamic เหมือนคันนี้คือตัวเริ่มต้นนะครับมากับราคาที่น่าสนใจมากๆนะครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับถือว่าแบบว่าดูโอเคอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ภายนอกเนี่ยดูไม่แตกต่างกันเลยนะครับระหว่างตัว Dynamic คันนี้นะครับกับตัว Top ที่เป็น Extended นั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้ผมพาดูรอบคันแล้วก็ดูกันเลยครับระหว่างความแตกต่างกับตัว Dynamic กับตัว Extended ไปดูกันเลยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าดีไซน์ของ เอ็ม ซิก เนี่ยจะเน้นการใช้งานมากกว่านะครับก็เลยมันจะไม่ได้ดูแบบว่าว้าวอะไรมากดีไซน์อะไรต่างๆก็ดูกลมๆเรียบๆนะไม่ได้ว้าวอะไรมากนะครับและสีตัวถังเนี่ยนะครับตัว Dynamic ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะมีเพียงแค่สองสีคือสีดำกับสีขาวนะครับถ้าโดดไปเป็นตัว Top Extended นะครับจะมีเพิ่มมาเป็นสีเทากับสีน้ำเงินนะครับก็ต้องลองดูกันนะว่าชอบแบบไหนมากกว่านะครับแต่ว่าผมว่าสีขาวเนี่ยก็ดูเรียบๆดีนะไม่ต้องดูแบบว่าว้าวอะไรมากนะครับไฟหน้าเป็นแบบระบบ แอล อี ดี แบบนี้นะครับก็เป็น แอล อี ดี ธรรมดานะไม่ได้แบบว่าว้าวอะไรมากนั่นแหละนะครับแต่ตัวปรับไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยจะมีเพียงแค่ตัว Extended ตัวท็อปนะครับตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ปกติเท่านั้นนะครับด้านล่างก็ดีไซน์ธรรมดงธรรมดาไม่ได้แบบว่ามีอะไรมากมายนะครับโลโก้ บี วาย ดี ด้านหน้าแบบนี้นะครับพร้อมกับกล้องรอบคันนั่นเองตามสไตล์ของ บี วาย ดี อยู่แล้วนะครับตามมาต่อที่ด้านข้างครับจะเห็นว่าตัวยางเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะหนาอยู่เหมือนกันนะครับสองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับเท่ากันทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับก็ถือว่าเป็นยางที่โอเคนะครับและตัวล้อเนี่ยลายเดียวกันทั้งสองรุ่นย่อยเลยนะครับแล้วก็เป็นลายแบบนี้นะครับขนาดเท่ากันเดะเลยแบบนี้เลยนะครับแต่ผมเสียดายยางเขาให้ยาง Giti Advan Z-Tech มานะครับมันก็เป็นยาง ผมว่าถ้าจะแข็งอยู่นะ ยาง Giti ก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็หน้าก็ไม่ได้กว้างมากด้วยนะครับเป็นแบบดิสเบรกรอบด้านเลยนะครับคู่หน้าเป็น MacPherson Strut นะครับก็เป็นช่วงล่างที่โอเคจะเห็นว่าตัวรถเนี่ยดีไซน์ทรงครอบครัวทรงสบายๆหน่อยนะครับไฟเลี้ยวข้าง แอล อี ดี แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นหูกระจกที่ยื่นออกมาแบบนี้นะทำให้มันดูดูสปอร์ตหน่อยน่าจะเอาดีไซน์คิวนี้มาจากรถยุโรปและสไตล์เขานะครับแต่คันนี้เป็น บี วาย ดี ที่ไม่มีมือจับประตูซ่อนนะเป็นแบบจับแบบนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าประตูเนี่ยผมว่ามีน้ำหนัก สูงมากเลยกว่าจะเปิดปิดได้ผมลองปิดน้ำหนักปกติมาแล้วผมขึ้นรถปกตินะดูปิด อย่างนี้ปิดแต่พอเวลาขึ้นไปนั่งเดี๋ยวผมปิดให้ดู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 นะ เห็นปะ อ่ะลองปิดแรงๆเลย อ่าทีนี้ปิด นะ แปลกดีเหมือนกันนะประตูปิดยากหนักไปหน่อยนะครับ ก็ต้องลองดูกันนะว่าไปลองปิดกันดูประตูแต่ผมว่าส่วนตัวมีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะสูงเลยแบบหนักกว่าประตูปกติพอสมควรเลยลองปิดอีกรอบหนึ่งนะนี่ปิดความน้ำหนักปกติเนี่ยเห็นปะ <laughs> ต้องปิดแรงๆหน่อย มาดูด้านบนครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งจุดแตกต่างระหว่างตัวเริ่มต้นนะครับที่เป็นตัว Dynamic กับตัว Extended นะครับตัว Extended เนี่ยจะได้หลังคา Panoramic Glass Sunroof ซึ่งสามารถเปิดได้ด้วยแล้วก็มาพร้อมกับ Roof Rack ด้านข้างซึ่งคันนี้ไม่มีนะและด้านข้างนะครับตรงเสา C ด้านหลังเนี่ยจะเห็นตัวโลโก้ Space นะครับที่เพิ่มมานะครับก็เป็นดีไซน์ฟีเจอร์หนึ่งแหละให้ตัว เอ็ม ซิกซ์ คันนี้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับมาด้านหลังท้ายสุดเนี่ยจะเห็นว่าเหมือนรถอะไรนะครับใครที่เคยนั่งไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับเจ้าคันนั้นครับ บี วาย ดี อี ซิกซ์ นั่นเองนะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยเป็นพี่น้องกับคันนี้นะครับซึ่งตัวนั้นนะครับทำมาสำหรับการพาณิชย์มากกว่านะครับตัวนี้เป็นแบบรถที่นั่งแล้วก็เลยจะเปลี่ยนชื่อเป็น BYD เอ็ม ซิกซ์ โลโก้ บี วาย ดี แบบนี้นะครับพร้อมการคาดกลางตรงนี้เป็นสีเงินนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวข้างแบบนี้ซึ่งผมว่าดีไซน์ดูสวยอยู่เหมือนกันนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยว sequential ด้วยนะครับหรือว่าไฟเลี้ยววิ่งนะครับซึ่งถือว่าดีมากนะมาในตัวเริ่มต้นแบบนี้นะด้านหลังเป็นตัวที่ปัดน้ำฝนด้วยด้านบนมีไฟ third brake light แล้วก็มีตัว shark fin ด้านบนสำหรับเสาอากาศนะครับแล้วก็ด้านล่างดีไซน์เรียบๆไม่มีอะไรเซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้นะเปิดด้านหลังขึ้นมา ตัวนี้เป็นตัว Dynamic เลยจะไม่มีประตูท้ายไฟฟ้ามาให้นะครับแต่จะเห็นตรงนี้แล้วว่านี่คือรถยนต์หกที่นั่งนะครับซึ่งต้องบอกว่า เป็นรถยนต์ที่ใครหลายคนน่าจะมองกันอยู่เพราะว่าตัวนี้นั่งได้หลายคนแล้วก็ราคาดีมากด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองนั่งข้างในกันดูว่าเป็นยังไงนะครับแต่ลองใช้งานจากด้านหลังกันก่อนนะครับจะเห็นว่าตัวดึงเนี่ยอยู่ด้านท้ายนี้นะครับดึงปั๊บมันก็จะผลักลงไปได้แบบง่ายดายแบบนี้เลยเนาะทำให้การใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับไม่จำเป็นจะต้องมีไฟฟ้าหรอกราคาแบบนี้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วเป็นการพับแบบเรียบด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับถึงแม้จะเป็นตัว Dynamic ตรงกลางก็เป็นเบาะ captain seat มาให้ด้วยนะครับไม่จำเป็นที่ต้องเป็นตัว Extended ถึงจะเป็นหกที่นั่งนะครับเป็นหกที่นั่งทุกรุ่นย่อยที่ขายในไทยเลยดึงขึ้นมาแบบนี้ง่ายดายเลยผมชอบมากเลยแบบแบบนี้แล้วมันเป็น magnet ด้วยนะด้านหลังเนี่ยมันจะแปะเข้าไป ตรงนี้ซึ่งเวลาเราการขับเนี่ยบางคนคงจะรำคาญเสียงที่มันตัวนี้ล็อกไว้ด้านหลังเป็น magnet แบบนี้ถือว่าดีมากแล้วก็ด้านหลังนี่ถุง เก็บสายชาร์จอะไรต่างๆครบถ้วนอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับการชาร์จ เอ ซี ที่บ้านนั่นเอง นะครับด้านล่างนี้ก็มีตัว ของเพิ่มเติมอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นพวกตัว Tire Repair Kit นะครับแล้วก็ สิ่งต่างๆที่ใช้เวลาจำเป็นนะครับอยู่ด้านหลังนี้หมดเลยนะครับถือว่ามีที่เก็บของที่โอเคอยู่เหมือนกันนะครับแต่เวลาเอาเบาะขึ้นหมดเนี่ยมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับก็ต้องลองดูกันนะว่า เหมาะไหมสำหรับคุณนะครับหรือว่าแล้วแต่เลยว่าจำเป็นที่ต้องใช้ไหมเบาะแถวหลังสุดอย่างนี้นะครับเพราะว่าตัว ชนกันเองในบ้านของเขาเนี่ยคือ Sealion หกผมว่าตัวนั้นอาจจะสบายกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าตัวท็อปเนี่ยตัว Extended ราคาเกือบจะเท่ากับตัวนั้นเลยนะครับ มาดูช่องชาร์จกันครับ ตัวนี้นะครับสามารถชาร์จได้เร็วสุด เอ ซี นะครับอยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ ดี ซี เนี่ยแตกต่างกันนะครับระหว่างตัวล่างกับตัวท็อปนะครับ ตัวล่างเนี่ยจะได้เร็วสุดอยู่ที่ แปดสิบห้า กิโลวัตต์ ตัวท็อปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลวัตต์นะ ถามว่าแตกต่างกันยังไง ตัวแบตเตอรี่เนี่ยตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวแบตเตอรี่ Dynamic เนี่ยจะอยู่เพียงแค่ ห้าสิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงนะ และตัวท็อปตัว Extended เนี่ยจะแบตใหญ่กว่านะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่าใหญ่กว่าพอสมควรนะครับ Claim Range นะครับ เอ็น อี ดี ซี ต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับ Dynamic เคลมไว้อยู่ที่ เอ็น อี ดี ซี สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ และตัว Top Dynamic นะครับ เคลม range นะครับอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี เช่นกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องลองดูกันว่าในชีวิตจริงเนี่ยจะแตกต่างกันเยอะไหม ซึ่งต้องบอกอยู่แล้วว่าคลาดเคลื่อนกัน เพราะว่า เอ็น อี ดี ซี เนี่ยไม่ได้แม่นมากนะครับ ต้องลองดูเลข ดับเบิลยู ไอ ที พี กันอีกทีนะว่าจะเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ไปดูที่มอเตอร์กันต่อครับ มาดูใต้ฝากระโปรงของเจ้า BYD เอ็ม หก กันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเปิดค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เพราะมีตัว strut มาให้ด้านในนี้นะครับ นี่ยกขึ้นมาง่ายดายมากเลยนะครับ ใต้นี้จะเห็นว่า มอเตอร์ค่อนข้างที่จะโล่งเลยอยู่ใต้นู่นเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นจะมอเตอร์ขนาดเล็กกว่านะครับ ตัว Dynamic จะได้มอเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิดเนี่ย สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ รถยนต์แบบนี้ไม่ต้องการที่จะรีบไปไหนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเพิ่มเป็นตัว Extended นะครับ จะได้ตัวมอเตอร์เนี่ยตัวเดียวกับใน Atto ทรี เลยนะครับ ก็คือ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งแรงบิดเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ แค่จะมีการเพิ่มแรงม้าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าตัวนั้นเนี่ยแรงอยู่พอสมควร แล้วก็เพิ่มมอเตอร์ใหญ่ขึ้น ตัวแบตเตอรี่ก็ใหญ่ขึ้นตามนะครับ ซึ่งก็ต้องลองดูกันว่าใครจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่ตัวออปชันเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากมายระหว่างสองรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อครับ นี่นะครับทุกคนขึ้นมาด้านในของเจ้า New BYD เอ็ม หก นะครับ ผมว่าด้านในเนี่ยดูก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ได้ว้าวมากเหมือนที่ผมพูดไปนะว่าคันนี้เน้นการใช้งานมากกว่าดีไซน์นะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เก่าอยู่พอสมควรนะ ก็ไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มล่าสุดอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าด้านในเนี่ยรวมๆก็โอเคนะนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นว่าการเขาไม่ได้แบบว่าใส่ทุกอย่างมาเป็นท็อปขนาดนั้น ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวมาตรวัดปกติเป็นอนาล็อกนะไม่ได้เป็นแบบดิจิตอลอะไรนะครับ มาพร้อมกับจอกลางดิจิตอลอันเล็กๆนะครับ ซึ่งดูฟีเจอร์อะไรต่างๆที่จำเป็นนะครับ อย่างเช่นแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ พวกระบบ เอ ดี เอ เอส อะไรต่างๆนะครับ Adaptive Cruise Control เนาะ มาพร้อมกับตัวที่ปัดน้ำฝนกับไฟอัตโนมัติด้วยนะครับ ซึ่งตัวไฟปรับสูงอัตโนมัติเนี่ยจะมีเพียงแค่ตัว Extended ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพียงแค่ไฟ แอล อี ดี ธรรมดา นะครับระบบ เอ ดี เอส มีมาให้ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ Adaptive Cruise Control Front Collision Warning อะไรต่างๆนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวเริ่มต้นตัว Dynamic จะจะมีบางอย่างขาดหายไปนะครับ อย่างเช่นด้านข้างเนี่ย Blind Spot จะไม่มีนะครับ ด้านหลังพวก Rear Collision Warning อย่างเช่นเวลาเราถอยออกจากรูจอดแล้วมีรถมาด้านข้างเนี่ยจะไม่มีนะครับ ก็ขาดหายไปบ้างบางอย่างนะครับ ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ผมว่าฟีเจอร์พวกนั้นก็แล้วแต่คนชอบว่าจำเป็นหรือเปล่านะครับ แต่มีตัว Adaptive Cruise Control มาให้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ตัวพวงมาลัยตัวนี้นะครับก็เหมือนในเจ้า Sealion หก ตัวใหม่ที่เราเพิ่งรีวิวกันไปเลยนะครับตัวพวงมาลัยเหมือนกันเดะนะครับ และตรงนี้นะครับก็คือจอกลางของเขานะครับ ซึ่งขนาดเนี่ยนะครับอยู่ที่ สิบสองจุดแปด นิ้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ตัวล่างตัวท็อปได้จอขนาดเท่ากัน แต่ต้องบอกว่าผมว่าตัวนี้มันเป็นแค่จอ แอล ซี ดี ธรรมดานะ เพราะว่าที่เราเห็นกันก่อนแล้วเนี่ยนะครับเป็น Sealion หก บ้างนะครับ Atto สาม Dolphin อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นจอที่สว่างกว่านี้ อันนี้มันดูแล้วแบบ มันไม่ได้สว่างมากนะครับ ตอนแรกที่เราไปเอารถมามันเป็น dark mode แบบนี้นะครับ ผมลองเปิดให้ดู ปกติผมชอบ dark mode ใน Atto สามอะไรต่างๆเนี่ยมันเปิดแล้วมันดูดี แต่ดูตอนนี้ dark mode แล้วเราไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ มันมืดตื้อเลย นะครับ ผมลองปรับ brightness เป็นสูงสุดมันก็ยังไม่ได้แบบสว่างอะไรมากนะ มันเป็นจอ แอล ซี ดี ธรรมดาไม่ใช่ แอล อี ดี ตัวล่าสุดนะครับ ก็ต้องลองดูกันนะว่าสำหรับแต่ละคนเนี่ยโอเคไหมนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นจอตัวหมุนได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัวระบบ Infotainment ก็ตามสไตล์ฉบับ บี วาย ดี ปกติทุกอย่างนะครับ มาพร้อม Apple CarPlay Android Auto มีมาให้นะครับ ระบบแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ โหลดได้นะครับ Spotify Spotify ซึ่งเรามาดูระบบการช่วยเหลือของคันนี้กันนะครับ เช่นเหมือนที่พูดไปนะมีระบบ Intelligent Cruise Control หรือว่าตัว Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับ ตามสไตล์ฉบับ บี วาย ดี นะครับ แต่ผมแปลกใจนะที่ในโบรชัวร์เนี่ย ถ้าใครลองมาเปิดดูในเว็บ บี วาย ดี เขาจะเขียนว่าไม่มี High Beam Assist แต่คันนี้มี นะ แปลกดีเหมือนกัน แต่เขาเขียนว่าเป็น Intelligent High Beam ซึ่งผมว่าตัวท็อปอาจจะเป็นตัวแบบว่าปิดได้หลายดวงอะไรแบบนั้น แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะยังไม่ลองตัว Extended มาก็เป็นตัว Dynamic แบบนี้แล้วนะครับ มาพร้อมกับตัว Lane Support System นะครับ สามารถปรับกันได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มีภาษาไทยนะไม่ต้องกังวลนะครับ แต่ผม เน้นภาษาอังกฤษมากกว่า เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ มีระบบ Front Collision Warning อะไรต่างๆ พร้อมตัว Braking Assist นะครับ แล้วก็กล้องรอบคันมีมาให้แล้วตามสไตล์ฉบับของ บี วาย ดี เนาะ ก็ปกติอะไรพวกนี้นะครับ Energy อะไรต่างๆ สามารถดูได้ปรับระบบ Regenerative Braking นะครับ ว่าอยากได้แบบไหนนะครับ ดูระบบ Range Mode นะ ตัวระบบชาร์จอะไรต่างๆ ดูระบบ Consumption นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับขับมาแล้ว สองร้อยยี่สิบห้า กิโลนะครับ ผ่านมา สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเนี่ยขับไป สิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้นะ เอาจริงๆ ผมว่าโอเคเลยนะครับ ก็ต้องลองดูกันนะครับ แต่นี่ หนึ่ง ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ สิบสามจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เราก็ใช้ความเร็วแบบปกติอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ รถแบบนี้ได้ สิบสามจุดสอง ก็ใช้ได้นะครับ ดูที่ Vehicle กันนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยจะสามารถปรับน้ำหนักได้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะแยกจากระบบการขับขี่ทั้ง สาม โหมดของเขานะครับ เนี่ยระบบพวงมาลัยสามารถปรับได้พวงมาลัยไฟฟ้า comfortable กับ sport นะครับ ปรับน้ำหนักระหว่างกันนะครับ แต่ตัว sport ผมชอบตัว sport มากกว่า เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยมีเพิ่มขึ้นตัว comfortable เนี่ยมันจะเบาไปหน่อยมันจะโหวงโยกเยกเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบรกนะครับก็สามารถปรับได้ระหว่างการเบรกสปอร์ตกับการเบรก comfortable นะครับ ก็แล้วแต่การชอบตามสไตล์ของ BYD และสามารถปรับได้ปกติอะไรต่างๆ ครบถ้วนนะ ตรงนี้นะครับ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้อยู่แล้ว ระบบเครื่องแอร์นะครับ สามารถปรับได้ว่าอยากได้โหมด Eco หรือธรรมดาเนาะ ตรงนี้ก็เนี่ยตัวล็อกก็มีหลายโหมดมากมายเลยสามารถเลือกได้เอาล็อกเราเดินออกไปล็อกเดินเข้าเปิดล็อกกดค้างโหมดอะไรต่างๆ กดได้ครบถ้วนเยอะแยะหมดเลย ระบบรถยนต์ก็ประมาณนี้นะครับมาดูระบบแอร์กันนะครับ คู่หน้าเป็น สอง โซน คันนี้เป็นคู่หน้า สอง โซนนะปรับได้หลายอย่างเลยนะ แล้วก็ด้านหลังก็ปรับได้นะครับ ปรับได้แค่ความแรงนะไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ ด้านหลังก็มีแอร์ให้ก็ถือว่าโอเค คันนี้เนี่ยจะไม่มีระบบปรับเบาะนะครับ อย่างเช่นเบาะเย็นอะไรอย่างนี้มาให้เพราะเป็นตัวธรรมดานะครับ จริงๆเนี่ยระบบแอร์คันนี้มาพร้อมกับเครื่องกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า แต่จะไม่มีการโชว์เลข พี เอ็ม สองจุดห้า เหมือนรถยนต์คันอื่นนะครับ ถ้าอยากได้ตัวโชว์เลข พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยต้องโดดขึ้นไปตัว Extended Range นะครับ ตัวนั้นจะมีตัวกรองพร้อมกับโชว์เลข พี เอ็ม สองจุดห้า ว่าเท่าไหร่ในรถ ตัวนี้จะเป็นเบาะ manual ทั้งคู่หน้าเลยไม่มีไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นตัวไฟฟ้าเนี่ยจะมีตัว Extended Range นะครับ ด้านหน้าจะมีไฟฟ้าฝั่งนี้ หก ทิศทาง ฝั่งนู้น สี่ ทิศทางนะครับ ก็ต้องลองดูกันว่าจำเป็นไหมเบาะไฟฟ้านะครับ แต่เบาะธรรมดาก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร มันก็ใช้งานได้ง่ายได้ปกตินะก็เป็นเบาะ manual ธรรมดาไม่ได้แตกต่างอะไรจากรถคันอื่นนะครับเนี่ยปรับง่ายได้เลยต่างๆ ครบถ้วนนะครับ แบบนี้ผมชอบเบาะปรับแบบนี้ด้วย แล้วก็ยกขึ้นเอาลงได้ปกตินะครับ ตรงกลางครับมาดูตรงกลางกันตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเขียนโลโก้ BYD แบบนี้นะครับ แล้วก็ช่องแอร์ธรรมดา แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ จะมีแท่น wireless charge หนึ่งอันพร้อมกับตัว เอ็น เอฟ ซี ตรงนี้ ซึ่งสามารถใช้คีย์การ์ดของเขาได้วาง แล้วก็สตาร์ทรถ แล้วก็คีย์การ์ดตรงนี้สามารถแปะด้านนอกปลดล็อก แล้วก็ล็อกรถได้ตามสไตล์ BYD ปกติอยู่แล้วนะครับ ตรงกลางตรงนี้เป็นตัวควบคุมนะครับ ตรงนี้เป็นคันเกียร์ของเขานะครับ ซึ่งผมว่าทำมาได้ดูดีอยู่เหมือนกันนะ เข้าเกียร์อะไรต่างๆ ง่ายได้เนี่ย นี่กรอบกล้องรอบคันนะครับ ก็ดูได้อะไรต่างๆ ครบทุกมุมนะครับ ตามสไตล์ของ BYD นะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรตรงนี้กล้องรอบคันมีมาให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ตัวควบคุมเสียงนะ ฝั่งซ้ายนี่มีระบบ traction control ปิดได้นะครับ แล้วก็ระบบ auto hold ของเขานะครับ ฝั่งขวาระบบแอร์เปิดปิด และฝั่งซ้ายนี้นะครับ ข้างตัว drive mode เนี่ยจะเป็นตัวการปรับ regen นะครับ ซึ่งปรับได้ สอง โหมดนะครับ คันนี้ขึ้นบนหน้าปัดว่า standard กับ larger นะครับ larger ก็คือการดึงเบรกที่แรงกว่านั่นเองครับ แล้วก็ด้านขวานี่คือ driving mode ของเขานะครับ ซึ่งคันนี้มีทั้งหมด สาม driving mode normal eco sport นะครับ แล้วก็โหมดธรรมดา normal นั่นเองนะครับ ตรงนี้ที่วางแก้ว สอง อันนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เวลากุญแจไม่แบตอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับช่องวางโทรศัพท์ตรงนี้ หนึ่ง อันนะครับ นี่ สิบห้า Pro นะ ก็ถือว่าใส่ได้โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่วางแขนตรงนี้เลื่อนไม่ได้นะ เป็นที่วางแขนอยู่ปกติตรงนี้นะครับ อ่ะ นี่เสร็จแล้วนะครับเบาะสีด้านในทุกรุ่นนะครับมี two-tone แบบนี้เท่านั้นนะครับก็คือสีน้ำตาลตัดกับสีดำแบบนี้นะครับไม่สามารถเลือกสีเพิ่มได้นะขณะบนแดชบอร์ดก็จะเป็นดีไซน์ไม้กึ่งๆ futuristic ตรงนี้นิดนึงนะครับถือว่าโอเคนะไม่ได้ว้าวอะไรมากตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปเหมือนกัน นะครับนี่ก็พลาสติกเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นหนังซึ่งผมว่าถือว่าโอเคนะเวลา วางเท้าไว้เนี่ยนะครับเวลาเราลองเท้าเวลาเราขับขี่ทางไกลก็ถือว่าโอเคนะมันนิ่มอยู่เหมือนกันนะครับเอาจริงๆนะครับพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังแบบนี้เลยนะครับถึงแม้จะเป็นตัว Dynamic นะครับขอบประตูนะด้านบนตรงนี้จะเป็นวัสดุนิ่มนะครับอาจจะไม่ใช่หนังแต่ว่าก็เป็นตัวยางนิ่มๆนิดนึงถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ trim ตรงนี้เพิ่มมาถึงด้านข้างนี้เลยนะแล้วก็เดินตัวเส้นอลูมิเนียมขอบตรงนี้นะแล้วก็ขอบประตูเนี่ยจะเป็นหนังนะครับ เนี่ย หุ้มด้วยหนังแล้วก็ตัวที่วางแขนก็เป็นหนังเหมือนกันสีน้ำตาลแบบนี้นะครับลงมาด้านล่างก็เป็นพลาสติกเพิ่มแล้วซึ่งผมว่าเขาเลือกใช้วัสดุได้โอเคอยู่เหมือนกันนะในเจ้า เอ็ม ซิก คันนี้นะครับด้านหลัง กระจกมองหลังนะครับซึ่งเป็นธรรมดานะไม่ได้มีตัวปรับแสงอัตโนมัติอะไรเลยนะครับด้านบน ไฟด้านในเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นแบบนี้นะมาพร้อมกับม่านบังแดดแบบนี้พร้อมไฟแล้วก็กระจกด้านหน้านี่เลยนะครับ นี่นะครับขึ้นมาด้านหลังของเจ้า BYD เอ็ม ซิก นะครับต้องบอกเลยว่าผมว่าที่นั่งเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะสำหรับรถที่ไม่ได้ขนาดใหญ่มากแบบนี้นะครับเนี่ยเบาะด้านหน้าอยู่ใน driving position ของผมนะครับมี knee room ที่ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับไม่ได้แบบว่าใหญ่อะไรมากขนาดนั้นนะครับหัวนะครับ head room เนี่ยมีพอสมควรนะเนี่ยผมลองใส่ได้ประมาณหนึ่งมือนะครับแบบนี้นะครับสี่นิ้วหนึ่งมือแบบนี้นะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับอาจจะเล็กไปบ้างสำหรับบางคนนะผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรก็ถือว่าใช้ได้นะครับที่ใต้เบาะด้านหน้าเนี่ยผมสอดขาเข้าไปได้เล็กน้อยนะครับก็ผมใส่รองเท้าสูงอยู่เหมือนกันนะถ้ารองเท้าปกติอาจจะง่ายกว่านี้นะครับแต่เบาะเนี่ยผมไม่ได้ยกขึ้นมาสูงเพราะผมชอบนั่งต่ำๆนะครับตัวเบาะด้านหลังเนี่ยจะรู้สึกสูงกว่า เบาะแถวด้านหน้านะทำให้เวลามองไปด้านหน้าเนี่ยมองได้ง่ายดายมากนะครับทำให้ช่วยลดการเมารถอะไรต่างๆเพราะว่ากระจกเนี่ยค่อนข้างที่จะโปร่งใสเลยแล้วก็เบาะเนี่ยยกขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับเห็นด้านหน้าง่ายมากเลยนะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเบาะเนี่ยเป็น captain seat ทั้งสองรุ่นนะครับตัว Dynamic นะครับกับตัว Extended จะได้เบาะแบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะคู่ตรงกลางแบบนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับมีตัว armrest แบบนี้นะครับซึ่งทำให้นั่งได้สบายมากขึ้นนะครับปรับตัวที่รองหัว headrest ด้านหลังนี้ก็ทำให้มันไปได้แบบสบายๆนะครับตัวด้านหลังเนี่ยสามารถเอนได้ด้วยนะเนี่ยปรับเอนง่ายได้ผมชอบที่เอนแบบนี้นะดูเอนลงมาสุดก็โอเคนะครับเนี่ยลองยกขึ้นดูนั่งได้แบบสบายๆนะครับถ้าไม่มีคนด้านหลังนะอย่างนี้คนด้านหลังนั่งไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยยกขึ้นมานะ ก็โอเคครับนั่งได้แบบสบายๆตรงนี้นะครับตรงกลางเนี่ยจะมีโลโก้ บี วาย ดี พร้อมกับตัวปรับแอร์ได้ด้านหลังนี้สามารถปรับความแรงของแอร์ได้นะถือว่าดีนะครับแล้วก็ด้านล่างมีช่องชาร์จเพิ่มนะครับ ยู เอส บี Type A หนึ่งช่องแล้วก็ ยู เอส บี Type C อีกหนึ่งช่อง นะครับมาลองด้านหลังกันต่อครับนี่เดี๋ยวผมขยับเบาะให้ดูนะคุณจะได้เห็นว่าเป็นยังไงนะครับดึงได้แบบนี้เวลาขึ้นนะครับก็ผลักเบาะออกมาแบบนี้แล้วก็ผลักมาด้านหน้านะลองด้านหลังกัน นี่ ทุกคนจะได้เห็นนะว่าเป็นยังไง นะครับ ตอนนี้อะเบาะถอยมาสุดนะครับ legroom ก็ใช้ได้นะผมว่าสำหรับรถเล็กแบบนี้ถือว่าโอเค แต่ว่าเบาะมัน มันแข็งไปหน่อยแล้วก็เล็กไปนิดนึงนะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าจำเป็นนะครับ ถือว่านั่งได้นะครับ ไปได้แบบเรื่อยๆ สบายๆ แบบนี้ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะนั่งได้แบบโอเคเลยนะครับ ดู headroom ก็แคบ หน่อยนะครับเนี่ยผมลองใส่ได้ประมาณ สอง นิ้วนะครับ ตรงหัวเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะ นั่งได้แบบเรื่อยๆ สบายๆ ไม่ได้รีบไปไหนเนี่ยมีที่วางแขนตรงนี้นะครับ ที่ช่องวางแก้ว สอง ช่องด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็มีลำโพงเพิ่มให้หนึ่งตัวที่เพิ่ม ambient ด้านในให้มันไม่รู้สึกอึดอัดมากนะครับ แล้วก็มีช่องแอร์ให้บนหัวนี้ด้วยเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มความเย็นให้กับด้านหลัง ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะกระจกบานหลังเนี่ยก็ใหญ่พอสมควร แล้วก็ด้านหลังก็มองเห็นได้ชัดๆนะครับทำให้ด้านในเนี่ยไม่ได้รู้สึกมืดอะไรเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวเบาะที่เป็นสองสี two-tone แบบนี้ถือว่าทำมาให้ด้านในมาดูสว่างมากขึ้นครับใน เอ็ม ซิกซ์ อันนี้ครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ในเจ้า New BYD เอ็ม ซิกซ์ แล้วนะครับ ต้องบอกว่าความรู้สึกแรกเนี่ยคือว่าผมว่าช่วงล่างเนี่ยมันจะเอนไปทางแข็งหน่อยนะครับ มันจะแน่นๆหน่อย แต่ไม่ได้แน่นแบบแน่นรถยุโรปมันจะแน่นแบบแน่นสไตล์ดึงๆดึงๆหน่อยนะครับผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันต้องมาลองขับกันดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ขับความเร็วต่ำเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ไปได้แบบเรื่อยๆ สบายๆ ไม่ได้รีบไปไหนแบบนี้ถือว่าโอเค แต่ว่าหลักๆเนี่ยเอาเป็นว่าตัวรถนะครับขับขี่ง่ายดายพอสมควร นะพวงมาลัยเนี่ยผมปรับเป็นสปอร์ตอยู่เพราะว่าพวงมาลัยธรรมดามันเบาไปหน่อยเนี่ยน้ำหนักกำลังโอเคนะครับระยะฟรีมีมาให้นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยเนาะถือว่าโอเคนะครับใช้งานง่ายดายต่างๆ ครบถ้วนเลยนะตรงนี้ดูเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเสียงก็ประมาณนี้นะลองฟังก็ถือว่าโอเคนะครับด้านข้างก็ตามสไตล์ บี วาย ดี นะครับมีกล้องมองข้างมาให้นะครับกึ่งๆ lane watch แต่ว่ามันจะดูเป็นด้านข้างมากกว่าแทนที่เป็นด้านหลังเนาะก็ถือว่าโอเค นะครับ นะครับลองวงเลี้ยวกันเนี่ยพวงมาลัยไฟฟ้านะครับถือว่าใช้งานง่ายดายออกไปได้แบบเรื่อยๆสบายๆนะเนี่ยดูวงเลี้ยวถือว่าโอเคนะกลับรถได้แบบนี้ถือว่าดีมากแล้วนะครับผมปรับพวงมาลัยเป็นสปอร์ตก็จะหนักขึ้นหน่อยนะแต่ผมชอบหนักๆแบบนี้เพราะว่ามันกำลังโอเคนะครับแต่หนักเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักมากนะมันแบบกำลังโอเคเนี่ยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะอ่าขับขึ้นมาความเร็วเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับตัวช่วงล่างนะครับจะเน้นความ แข็งมากกว่าปกตินะมันจะไม่ได้แบบสบายมากเหมือน Sealion หกที่เราขับกันนะครับตัวนั้นจะนิ่มๆไปแบบเรื่อยๆสบายๆนี้จะมีความแข็งหน่อยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ยางด้วยนะครับตัวนี้เป็นยางกิติกิติมันแข็งอยู่แล้วนะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ช่วงล่างแข็งด้วยนะครับแต่ผมว่า setup ก็แข็งกว่าปกติอยู่แล้วนะมันจะแบบแน่นๆตึงๆหน่อยผมว่าแน่นแบบนี้อาจจะทำให้ด้านหลังดีขึ้นด้วยเพราะว่ามันจะไม่ได้แบบว่าโยนมากแล้วก็ไม่ได้เทมากอะไรขนาดนั้นเวลาการเข้าโค้งเนาะแต่ว่าถ้าใครลองมาเปลี่ยนยางแล้วดีขึ้นก็ลองบอกกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะตอนนี้แบตผมเหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันขึ้นโชว์อีกสองร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับถามว่าใช้จริงว่าเหลือเท่าไหร่น่าจะประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรน่าจะได้อยู่ นะครับอ่ะดูเรื่องความประหยัดน้ำมันกันดีกว่านะครับ ไม่ใช่ประหยัดน้ำมันสิประหยัดไฟฟ้านะครับตอนนี้นะครับ พาส ห้าสิบ กิโลเมตร เอ อี ซี นะครับอยู่ที่ สิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้เลยนะแบบนี้ไปได้แบบประหยัดประหยัดอยู่เหมือนกันนะครับขับได้แบบเรื่อยๆเลยเนาะผมว่าใช้งานได้โอเค นะครับเราลองเข้า sport mode กันครับ ปรับลงนะครับดึงเข้า sport mode ปั๊บทุกอย่างก็ตรงนี้ขึ้นสีแดงนะแต่ว่าหน้าปัดจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเลยนะครับลองเหยียบ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้ดูนะครับตัวนี้ บี วาย ดี ตัว เอ็ม ซิก Dynamic ครับหนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะลองครับ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม สอง หนึ่ง เหยียบครับ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคลองเลี้ยวนี่ เฮ้ยผมว่ามันก็โอเคนะมันไม่ได้แบบเทอะไรมากขนาดนั้นมันไม่ได้นิ่มเกินไปได้ดูแบบ เลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วผมว่าใช้งานได้นะถ้าขับเร็วๆลองเลี้ยวอีกที อีจ้าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมประทับใจเลยนะ โอเคเลยอ่ะยางมันอาจจะไม่ได้แบบว่า ว้าวมาก ประทับใจเลยนะครับถือว่าใช้ได้เลยขับเนี่ยครับการขับเคลื่อนวางที่ล้อหน้านะครับถ้าอัพเป็นตัว Extended ปั๊บนะครับตัวมอเตอร์เนี่ยจะแรงม้าเพิ่มเป็นเท่ากับ Auto ทรีนะครับก็คือสองร้อยสี่แรงม้านะครับแรงบิดเท่าเดิมสองร้อยสิบนิวตันเมตรนะครับลองอีกทีนะครับเหยียบมิดสาม สอง หนึ่งครับแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบละนะครับก็ เวลากำลังโอเคเนาะไม่ได้แบบว่าเร็วอะไรมากนะครับถ้าอยากได้แรงกว่านี้ก็ลองปรับไปเป็นตัว Extended Range ดูนะครับก็มอเตอร์แรงขึ้นเนาะแต่สำหรับผมว่ารถครอบครัวแบบนี้ตัวนี้โอเคแล้วนะครับมาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control นะครับซึ่งใช้งานง่ายได้เดี๋ยวลองเปลี่ยนเลนอีกทีนะครับ ความเร็วตอนนี้ประมาณหกสิบนะลองเปลี่ยน เฮ้ยก็โอเคนะ ใช้ได้นะไม่ได้แย่มาก นะครับ เดี๋ยวลองเปิดระบบ Adaptive Cruise Control ให้ดูเปิด ไอ ที ซี ด้วยละนะครับนี่ลองดูระบบล็อกกลางเลนนะผมตั้งความเร็วสักแปดสิบนะผมตั้งใกล้สุดกับคันหน้าเลยดูนะครับ ลองเลี้ยวดู เฮ้ยก็โอเคนะนะครับมันอาจจะไม่ได้เนี้ยบเหมือนพวก บี วาย ดี รุ่นท็อปๆนะแต่ว่าใช้งานรวมๆก็โอเคนะครับล็อกกลางเลนอยู่โอเคนะครับไม่ได้แบบบางคันที่เด้งซ้ายเด้งขวามันจะล็อกกลางเลนกำลังพอดีสำหรับเจ้า BYD เอ็ม ซิก คันนี้นะครับเออต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับตัวเริ่มต้นตัวคันนี้นะครับตัว Dynamic แปดแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับและเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาทจะได้ตัวท็อปนะครับมอเตอร์แรงขึ้นแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นออปชั่นเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับตัวนั้นจะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับเป็นราคาต่ำล้านแต่ผมว่าใครที่อยากเล่นตัวท็อป ที่ไม่จำเป็นจะต้องนั่งหกคนแบบนี้ผมว่าไปเล่นตัว Sealion หก ดีกว่าเพิ่มอีกหมื่นเดียวเองได้ Sealion หก ได้เครื่องยนต์วิ่งพันกว่าโลสบายๆเติมน้ำมันนะครับผมว่าน่าเล่นนะตัว Sealion หก ตัวนั้นนะครับแต่ก็ต้องลองดูกันว่าแถมรถไฟฟ้ารักโลกหน่อยนะครับเน้นใช้งานนั่งครอบครัวไปเรื่อยๆสบายๆคันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับใครนะครับที่สนใจ The New BYD เอ็ม ซิก คันนี้นะครับหรือว่า บี วาย ดี รุ่นอื่นสามารถไปชมที่โชว์รูมของ บี วาย ดี ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ